ตัวนี้นะมันจะเป็น paper นะน้องชายนะตัวเนี้ยสมัยก่อนแรกๆอ่ะบางทีมันไม่ได้เป็น paper นะครับมันก็จะใส่และใส่เข้าไปได้เลย ตัวเนี้ยตัวประคอง แคร้งตรงเนี้ยแตกนะครับคือแคร้งฝั่งเลขเครื่องนะครับประคองฝั่งจานไฟแล้วกันนะเนี่ยมันจะประคองมันจะเป็น paper นะครับเพราะปกติแรกๆสมัยก่อนอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเท่ากันเลยรูเท่ากันพอใส่ไปแล้วหลวมๆนะครับมันเหมือนแบบว่าเฮ้ยจะไม่ได้ช่วยอะไรให้มันเต็มประสิทธิภาพของมันนะ แต่เราทีเนี้ยยุคสมัยใหม่นะครับเขาเจอปัญหาตรงนี้นะแล้วก็ทำไปเป็น paper จะใส่เข้าไปได้ครึ่งนึงที่เหลือต้องเอาค้อนยางเคาะตึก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 แล้วมันจะเป็น paper มันจะเป็นแบบว่าทรงกลวยอะ ทรงกลวยอะเข้าใจปะเนี่ยแล้วมันจะแน่นนะครับแล้วมันจะรัดเต็ม ประสิทธิภาพแล้วมันจะทำงานได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันนะครับตรงเนี้ยมีส่วนอย่างมากที่จะประคองแคร้งฝั่งแคร้งเนี่ยฝั่งจานไฟเนี่ยแตกเนี่ยมัน มันช่วยได้เยอะนะครับ นะเพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นเลขเครื่องแต่ถ้าฝั่งจานไฟเรามันแตกตรงเนี้ยแตกก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็หาซื้อตามทั่วไปได้ใช่ป่ะแต่ฝั่งเนี้ยเราต้องประคองแต่ไอ้สองตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยพวกเองจะใส่ไหมเฮียไม่แน่ใจก็แล้วแต่ละกันถ้าปกติถ้าเป็นรถเฮียนะเฮียจะไม่ใส่นะครับเฮียจะใส่แค่ตัวนี้พอนะครับเพราะดีเคยเจอปัญหาสมัยก่อนนะครับบางทีเราก็เจอตัวดีมั่งไม่ดีมั่งเพราะว่างานแปลงงานกลึงมันไม่เต็มร้อยหรอกบางทีรูเนี่ยไม่ตรงพอเราไปใส่รูนี้รูนี้มันขัดแล้วมันก็จะไม่ตรงกับรูนี้ไปขัดกับรูนี้อีกนะเคยเจอไหมพอใส่แล้วอ่ะไดสตาร์ทแม่งไม่หมุนมันแอะแอะแอะแต่พอถอดออกแล้วเนี่ยแม่งเจอนะแต่พอเราไปคลึงควง เราไปกลึงให้มันใหญ่พอใหญ่มากมันก็ไม่มีผลที่ช่วยอะไรได้เยอะและหนึ่งอย่างเฮียมันจะไม่ชอบด้วยที่มันวางไว้อยู่เฉยๆนะบางทีเดี๋ยวมันก็นู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันก็หลุดมั่งเพราะมันจะมีบูทค้ำอยู่ตรงนี้นะ อ่ะก็แล้วแต่ใครใส่ละกันนะก็แล้วแต่ใครชอบละกันนะก็มีสองกรณีใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่นะครับแต่เฮียเฮียไม่ใส่หรอกเฮียจะใส่เป็น paper ตรงนี้ให้มันแน่นให้มันฟิตแน่นเข้าใจว่าพอมันฟิตแน่นแล้วมันจะช่วยประสิทธิภาพส่วนใหญ่อะไอ้ตรงเนี้ยมันจะชอบแตกนะครับอีกรูรูหาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะชอบแตกเฮียคิดว่าเฮ้ยหนุนตัวนี้ก็จะดีกว่าเนาะก็แล้วแต่น้องชายแล้วกันแล้วแต่ทางเลือกเนาะจะหนุนหรือไม่หนุนก็แล้วแต่ตามใจแล้วกันแต่เฮียไม่ใส่หรอกนะเฮียใส่ตัว paper ตัวเนี้ยที่มันเป็นแหวน paper แน่นๆใส่แค่ตัวนี้ตัวเดียวพอนะน้องชายกันใส่กันไม่เอ่ยเคยเจอไหมใส่แล้วมันฟิตอะ <laughs> สตาร์ทไม่ได้อะ <laughs>